พรีวิวและฟันธงก่อนเกมฟุตบอลไทยลีกประจำสัปดาห์ที่ 23 นัดกลางสัปดาห์ครับ เริ่มกันที่วันอังคารนะครับ PT ประจวบเล่นในบ้านนะครับ จะเจอกับตราด FC ครับ โดยคู่นี้ครับ PT ประจวบนัดล่าสุดนะครับ บุกไปตีเสมออุทัยธานีมา 2-2 ครับผม ส่วนตราด FC นะครับ เล่นในบ้านนี่ถือว่าฟอร์มสุดยอดมากๆครับ เปิดบ้านชนะ BG ปทุมมา 2-1 ครับ คู่นี้คิดว่า PT ประจวบนะครับ เล่นในบ้านและช่วงหลังฟอร์มในบ้านนี่ถือว่าโอเคเลยครับ เกมรับเหนียวแน่นขึ้นครับ ตั้งแต่โค้ชเตี้ยเข้ามาทำทีมในลีกที่ 2 ก็ถือว่าผลงานดี คิดว่าคู่นี้ประจวบน่าจะเฉือนได้ครับผม มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ครับผม การท่าเรือ FC จะเปิดแพทสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย FC ครับ โดยการท่าเรือนัดล่าสุดก็บุกไปเสมอลำพูนวอริเออร์มา 2-2 ชนิดที่เกือบที่จะเก็บ 3 แต้มได้ครับ มาโดนจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ แล้วโดนตีเสมอไป 2-2 ครับ ส่วนสุโขทัย FC ครับเล่นในบ้านเฉือนชนะราชบุรี FC ไป 1-0 ครับ ชนิดที่ว่ามีดราม่าท้ายเกมกับประตูตีเสมอของราชบุรี FC ที่โดนลิฟไปนะครับ ก็ถือว่าการท่าเรือเกมนี้นะครับจะขาดตัวผู้เล่นหลายคนครับ ไม่ว่าจะเป็นบดินทร์ผาลาครับที่มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็เควินดีลมลำนะครับที่ติดโทษแบนนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นอื่นๆนี่ไม่ว่าจะเป็นวรชิตบาลอตทาเดลี่หรือว่าปฐมพลพร้อมลงสนาม คิดว่าคู่นี้นัดล่าสุดท่าเรือก็ถือว่าไม่ได้เล่นดีอะไรมากครับ แต่ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บในหลายๆคนนะเกมนี้จะมาขาดตัวหลักอีก 2 คน ก็คิดว่าลึกๆแล้วอาจจะเบียดชนะสุโขทัย FC ได้ครับผม ต่อในเกมวันพุธนะครับผมชลบุรี FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับชลบุรี FC นัดล่าสุดถือว่าฟอร์มนี่ถือว่าไม่ได้เรื่องโดนยับพอสมควรครับ โดนทรูแบงคอก เล่นในบ้านนะครับ เปิดบ้านถลุงไป6-0 ชนิดที่มีดราม่าด้วยครับที่พิทักษ์พิมพ์แป้ไปโดนใบแดงครับจากการที่ไปศอกใส่พีรพัฒน์โนชัยยาครับผมก็ถือว่า ฟอร์มยับพอสมควรครับ เกมนี้จะได้กลับมาเล่นในบ้านเจอกับสิงห์เชียงรายที่นัดล่าสุดครับบุกไปแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด2-1 ครับ โดยเกมนี้คิดว่าชลบุรีฟอร์มก็ยังถือว่าลูกผีลูกคนครับยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่แก่เจอกับสิงห์เชียงรายที่เกมรับเหนียวแน่น แล้วก็อาศัยจังหวะที่ไม่มากจนเกินไปในเกมที่โป้งปิดบัญชี คิดว่าคู่นี้เชียงรายนะสถิติข่มกับชลบุรีครับคิดว่าสิงห์เชียงรายมีดีพอที่จะมาเก็บ3แต้มแล้วก็ไม่แพ้กลับไปครับผม คู่ต่อมาครับขอนแก่นยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนโปลิศเทโรครับโดยนัดล่าสุดขอนแก่นนี่ถือว่าดราม่ายิงท้ายเกมเหมือนกันครับยิงนาทีสุดท้ายครับจากชิสนุพงษ์โชติชนะนครปฐมมา2-1ครับส่วนโปลิศเทโรช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่เอาอ้าวอะไรเหมือนกันครับแพ้มารัวๆครับนัดล่าสุดก็บุกไปโดนเมืองทองยูไนเต็ดชนะมา3-1ครับคิดว่าคู่นี้ขอนแก่นในบ้านนี่ไม่แพ้ใครมานานพอสมควรแล้วก็ยังถือว่า ยังเล่นในบ้านนี่ได้เปรียบพอสมควรครับเก็บชัยชนะได้แน่นอนครับวันนี้ขอนแก่นเปิดบ้านชนะโปลิศเทโรเก็บ3แต้มครับผม คู่ต่อมาครับผมคู่นี้ผมจะไปรับชมที่สนามครับผมก็คือ BG ปทุมยูไนเต็ดครับเปิดบ้าน BG Stadium ต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับ BG นี่ถือว่าโชว์ผลงานนี่แย่เหมือนกันครับบุกไปโดนบ๊วยครับติดคอแพ้ตราด FC มา2-1ครับผมส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมนัดล่าสุดก็เล่นในบ้านเฉือนชนะเชียงรายยูไนเต็ด2-1ครับก็ถือว่างานหนักพอสมควรครับเพราะว่าขาดตัวหลักอย่างเทียทอแล้วก็พีรดลที่มีอาการบาดเจ็บจากการเล่นทีมชาติเกมนี้ครับคิดว่า BG ปทุมนะครับถึงแม้จะเล่นในบ้านครับแต่ก็อาจจะต้านทานบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยากครับเพราะว่ามีกองหน้าที่ยิงประตูได้ดีไม่ว่าจะเป็นฮิโอเม่บิสโซลี่หรือว่าสุภชัยใจเด็ดโดยคู่นี้คิดว่าบุรีรัมย์อาจจะบุกมาเฉือนชนะได้ครับผม คู่ต่อมาครับผมเมืองทองยูไนเต็ดครับเปิดทันเดอร์โดมสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของอุทัยธานี FC ครับโดยช่วงหลังนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนี่ผลงานนี่ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีเหมือนกันครับแล้วก็นัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะโปลิศเทโรมา3-1ครับทำให้ช่วงหลังผลงานดีครับกลับมาติดอันดับ top 6อีกครั้งครับส่วนอุทัยธานี FC ครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอประจวบมา2-2ชนิดที่นำก่อน2-0ครับคิดว่าคู่นี้เมืองทองในบ้านนี่ถือว่าผลงานได้โชว์ผลงานได้ดีมากครับแล้วก็มีเจริญศักดิ์วงกรที่ช่วงหลังนี่ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำเหมือนครับโชว์ผลงานได้ดีมากๆตั้งแต่ไปเล่นทีมชาตินะครับก็ถือว่าคู่นี้เมืองทองน่าจะเปิดบ้านชนะอุทัยธานีได้ไม่อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่ครับ มาต่อกันในคู่ของวันพฤหัสครับราชบุรี FC เปิดสนามดากอนโซลาปาร์คต้อนรับการเยือนทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับโดยนัดล่าสุดครับราชบุรีครับถูกหยุดความร้อนแรงในเลกที่2ครับบุกไปแพ้สุโขทัย FC มา0-1ชนิดที่โดนดราม่ายึดประตูในนาทีสุดท้ายก็มีดราม่ากันเต็มเฟซแล้วก็ถือว่ากรรมการนี่แมตช์นี้นี่พลาดมากๆครับกับราชบุรีที่แพ้สุโขทัยครับจริงๆประตูนี้ก็คือประตูที่ใสสะอาดมากๆแต่โดนลิฟไปครับมาเจอกับทรูแบงคอกที่นัดล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มฮอตมากๆครับถล่มชลบุรีมา6-0ครับคู่นี้นะครับเพิ่งเจอกันไปในศึกฟุตบอลถ้วยครับรีโวลีครับก็เป็นราชบุรีเฉือนแบงคอกไป1-0ครับโดยคู่นี้คิดว่าราชบุรีนะครับเล่นในบ้านนะครับก็ยังถือว่าเชื่อใจได้ครับคิดว่าเกมรับที่เหนียวแน่นของราชบุรีน่าจะยันเสมอทรูแบงคอกได้เป็นอย่างน้อยครับ และคู่สุดท้ายครับเกมนี้ผมก็จะไปดูที่สนามเหมือนกันครับผมนครปฐมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านสนาม กีฬาโรงเรียนเทศบาลนครนครปฐมต้อนรับการเยือน ราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์นะครับผมก็นครปฐมนัดล่าสุดก็บุกไปโดนขอนแก่นยูไนเต็ดยิงท้ายเกมแซง2ลูกครับส่วนลำพูนวอริเออร์ตีเสมอการท่าเรือในนาทีสุดท้าย2-2ครับ คู่นี้คิดว่านครปฐมช่วงหลังก็ดูแผ่วลงไปเยอะมากๆครับกับมาตรฐานการเล่นของทีมที่ดูแผ่วลงไปครับมาเจอกับลำพูนวอริเออร์ครับที่เล่นในบ้านได้ดีครับแต่เกมนอกบ้านก็ยังมีคำถามที่ยังต้องพัฒนากันต่อไปว่าจะรักษาฟอร์มได้ดีเหมือนในบ้านหรือเปล่าครับคู่นี้คิดว่า ลำพูนวอริเออร์ครับช่วงหลังที่ฟอร์มผลงานดีมากๆครับเจอกับนครปฐมผมว่าน่าจะบุกมาเก็บ1แต้มได้เป็นอย่างน้อยและไม่แพ้กลับไปครับเพราะว่าตัวผู้เล่นเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์แล้วยังดูลำพูนยังข่มอยู่พอสมควรครับคิดว่าคู่นี้น่าจะจบกันเสมอกันไปครับผมและนี่ก็เป็นทัศนะของผมครับยังไงก็แม่นไม่แม่นเดี๋ยวรอชมกันอีกทียังไงเจอที่สนาม BG Stadium หรือว่าโรงเรียนกีฬานครปฐมยังไงก็ทักทายกันได้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ